ท่านผู้ชมครับเราดูจิตรกรรมที่อยู่เหนือหน้าต่างหมดแล้ว จิตรกรรมที่อยู่ระหว่างช่องหน้าต่างยิ่งเอิกกระเริกเข้าไปใหญ่ก็จะเขียนเป็นอาคารเป็นบ้านมีประตูทางเข้านี่เบิดประตูมีซุ้มประตูมีกำแพงชั้นนอกนี่ตรงนี้เป็นลานชั้นที่2นะครับมีทางกำแพงแก้วเดินเข้าไปอีกนะครับทะลุประตูมีซุ้มประตูเข้าไปอีกนะครับเป็นลานชั้นในมีตัวอาคารแบบโบราณทั้งหมดเลยรูปแบบสถาปัตยกรรมจีนทำเป็นชั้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 นหมดอันนี้ก็ถือว่าสวยงามมากจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ในช่องหน้าต่างเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ย1 2 3 8 ช่องนะครับแล้วก็ระหว่างประตูอีก2ช่องก็เป็น10ช่องแต่ละช่องก็ส่วนใหญ่จะเขียนเป็นลายเก๋งจีนอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบเก๋งจีนนะครับตั้งแต่ประตูทางเข้าด้านล่างสุดผ่านเข้าไปเป็นชั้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 นเก๋งก็เป็นชั้นสูงขึ้นไปจนชั้นบนสุดนะครับก็เป็นรูปแบบของเก๋งจีนโบราณอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพระสหายที่เป็นพ่อค้าชาวจีนเนี่ยน่าจะได้ส่งช่างมาเขียนถวายรัชกาลที่3นะครับแล้วก็บานหน้าต่างเนี่ยนะครับด้านในก็เขียนเป็นลายเครื่องแขวนของจีนนะครับ เป็นสีกำมะลอนะครับนี่แขวนลงมาห้อยเป็นชั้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 นเป็นเครื่องแขวนต่างๆลงมาหมดและข้างล่างถึงจะเป็นลายโต๊ะหมู่บูชานะครับด้านนี้ก็เหมือนกันเขียนเป็นเครื่องโต๊ะหมู่บูชาโอ้โหอย่างอลังการมากเลยนะครับเป็นชั้นชั้นชั้น3ชั้น4ชั้นขึ้นไปหมดเลยแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เผากำยาน เราจะเห็นสีน้ำเงินนี่คือควันกำยานควันกำยานลอยขึ้นไปแล้วก็มีค้างคาวบินลงมาเล่นกับควันของกำยานก็คงจะมีกลิ่นหอมมากนะครับอันนี้รายละเอียดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับของจิตรกรรมเดี๋ยวจะเลือกให้ชมกันแล้วกันเพราะว่ามัน เยอะมากจนไม่รู้จะพูดยังไงผนังด้านนี้นะอยู่ข้างพระบรมฉายาลักษณ์เลยถ่ายยากมากเลยท่านผู้ชมครับแต่ว่าเอกเลิกเพราะอยากให้ท่านผู้ชมดูนี่มีเทพกวนอูเลยมีเทพเจ้าของจีนนะครับที่คนจีนเคารพด้วยก็จะมีเทพกวนอูอันนี้แปลว่าจีนพ้นทะเลจีนใต้ทั้งนั้นนะที่เป็นช่างจีนที่จะรู้เรื่องราวแล้วก็เขียนแบบนี้นะครับข้างบนก็เป็นเครื่องบูชายังไม่จบนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไหลเข้าไปข้างในอันนี้นะครับเป็นผนังอยู่ระหว่างประตูด้านหลังองค์พระพุทธรูปประธานนี่พระพุทธรูปประธานอยู่ข้างบนนี่ข้างหลังผมเลยนะจิตรกรรมข้างหลังนี่นะ ที่สุดของที่สุดของที่สุดที่ท่านผู้ชมต้องมาชมตั้งแต่ข้างล่างนะครับเป็นที่เผากำยานนะครับมีเด็กนะครับจุกแกะโกเปียเนี่ยนะครับอยู่ซ้ายขวาเนี่ยนะครับกำลังเล่น ประทัดนะถือไม้ไผ่แล้วก็ปลายเนี่ยผูกประทัดแล้วก็จุดเหมือนปัจจุบันนี้เลยนะเวลาตรุษจีนนี่เสาหน้าวัดสองเสาเสาหินนะครับนี่ทำเป็นลายมังกรพันหมดเลยแล้วก็มีสิงโตทางเข้านี่เป็นประตูนะครับมีทวารบาลอยู่ซ้ายขวาถืออาวุธนะครับตรงนี้เป็นสวนด้านนอกอาคารในสวนเนี่ยนะครับมีสุภาพสตรีกำลังเล่นดนตรีก็สวยงามมากพอเราขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆท่านผู้ชมครับ มหัศจรรย์ก็คือฮกลกซิ่วอยู่ที่นี่ครับกราบพระประธานนั่งข้างหน้าแล้ว กราบโดยไม่รู้ตัวได้กราบฮกลกซิ่วด้วยลอยอยู่บนเมฆบนฟ้านะครับฮกลกซิ่วอย่างเดียวยังไม่พอนี่ ท่านผู้ชมครับเจ้าแม่กวนอิมถือดอกบัวถือหม้อน้ำมนต์เทลงมา ประทับอยู่บนดอกบัวบานมีสาวกบริวารอยู่ด้านข้างนะครับนี่เจ้าแม่กวนอิมเสด็จมาทั้งองค์ยังไม่พอนี่ครับมีพระมาลัยเสด็จ ไปทั้งสามโลกทั้งโลกสวรรค์โลกมนุษย์และก็โลกบาดาลนะครับเทศโปรดสั่งทั้งสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับประทับอยู่บนดอกบัวบานอีกเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญมีพระจันทร์นะเพ็งกระจันทร์ก็คือตายายของรัชกาลที่สองมีรูปกระต่ายอยู่ในวงกลมนี่ด้วยนะครับเป็นเพ็งกระจันทร์ด้านนี้วิจิตรพิสดารที่สุดนะครับอยู่ด้านหลังองค์พระประธานมีทั้งฮกลกซิ่วมีทั้งเจ้าแม่กวนอิมมีทั้งพระมาลัยนะครับครบถ้วนหมดเลยอันนี้เป็นจิตรกรรมที่ไม่เคยมีใครเห็นเลยเพราะว่าคนเดินมาไม่ถึงนะครับทะลุเข้ามาไม่ถึงข้างหลังนะครับแล้วก็ยังไม่จบนะฮะท่านผู้ชมครับผนังด้านนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นรูปเด็กเนี่ยจุกแกละอยู่สองคนเนี่ยนะครับเล่นกันอยู่เนี่ยนะครับบนล้อมีทำเป็นเรือบกนะเล่นกันได้ก็บางคนเขาบอกว่าเป็นเทพนาจาผมก็ไม่รู้จักเทพนาจานะครับแต่ว่าฟังเขาบอกว่านี่เทพนาจานะนี่เทพนาจานะก็เลยถ่ายออกมาให้ท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมที่ทราบว่าใช่หรือไม่ใช่ก็บอกมาด้วยในรายการว่า เป็นเทพนาจาหรือเปล่าแต่ว่าสนุกมากเลยลวดของนี่ไม่ได้ซ่อมนะยังอยู่ของเดิมสีเดิมสดใสมากเลยเพราะอยู่ลึกเข้ามาด้านหลังองค์พระประธานไม่มีใครเข้ามาข้องแวะแตะต้องอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาชมไหนๆก็จะมาแล้วนะครับก็มาชมตรงนี้เลยนะครับ